จิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสถาปนากระทรวงยุติธรรมครบรอบ 129 ปีประจำปี 2563 ค่ะ ที่บริเวณกู่มหาธาตุบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์รวมพลังแรงกายแรงใจช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้เนื่องในวันสถาปนากระทรวงยุติธรรมครบรอบ 129 ปี ประจำปี 2563 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมรวมพลังสร้างความสามัคคีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้บริเวณโดยรอบกู่มหาธาตุบ้านขวาวพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนโดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน